สวัสดีครับ ในหัวข้อนี้เราจะมาเจาะลึกเทคนิคที่เรียบง่ายมากๆ แต่บอกเลยว่าทรงพลังสุดๆ ที่จะช่วยให้การวิ่งของเราดีขึ้นแบบก้าวกระโดดเลยครับ สำหรับนักวิ่งโดยเฉพาะนักวิ่งมือใหม่หลาย ๆ คน อาจจะเคยเจอปัญหาเดียวกันเลยนะครับ คือแบบรู้สึกว่าวิ่งไปแล้วมันเหนื่อยจังเลย มันไปต่อไม่ไหว ทั้งที่เราก็พยายามโฟกัสที่ขาเต็มที่แล้วนะ แต่มันเหมือนไปได้ไม่สุดสักที รู้ไหมครับว่าจริง ๆ แล้วความลับที่จะทำให้เราวิ่งได้เร็วขึ้น อึดขึ้นเนี่ยอาจจะซ่อนอยู่ในส่วนที่หลายคนมองข้ามไปเลย ใช่แล้วครับ อยู่ที่แขนของเรานี่เอง เอาละครับ เรามาลงลึกในเชิงวิทยาศาสตร์กันสักหน่อยดีกว่า จะได้เข้าใจกันไปเลยว่าทำไมการแกว่งแขนที่ถูกต้องเนี่ย มันถึงเป็นอะไรที่มากกว่าแค่การจัดท่าให้ดูสวยๆครับ หน้าที่หลักๆ ของการแกว่งแขนเลยนะครับ ก็คือการสร้างสมดุลให้กับร่างกายนั่นเองครับ ลองนึกภาพตามนะครับ เวลาเราก้าวขามันจะเกิดแรงบิดที่ลำตัวใช่ไหมครับ การแกว่งแขนที่สัมพันธ์กันเนี่ยแหละ จะเข้ามาช่วยลดแรงบิดตรงนั้นทำให้ลำตัวเรานิ่ง ไม่แกว่งไปมาแล้วก็พุ่งไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงครับ ทีนี้ลองมาดูตัวเลขกันหน่อยนะครับ อันนี้เป็นการจำลองทางวิทยาศาสตร์เลยนะ จะเห็นเลยว่า โอ้โห ต่างกันชัดเจนมาก การวิ่งแล้วแกว่งแขนแบบปกติตามธรรมชาติเนี่ย ใช้พลังงานน้อยกว่าแบบเห็นๆเลยครับ ที่น่าสนใจก็คือ ถ้าเราวิ่งแบบไม่แกว่งแขน หรือว่าหนีบแขนไว้ข้างลำตัวเนี่ย รู้ไหมครับว่ามันทำให้ร่างกายต้องใช้พลังงานเพิ่มขึ้นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ซึ่งแรงที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันก็ไปตกเป็นภาระของกล้ามเนื้อลำตัวกับขา ที่ต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อทรงตัวนั่นเองครับ แล้วจะบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่เลยนะครับ เพราะขนาดนักปราชญ์อย่างอริสโตเติลในสมัยโบราณนู่นน่ะ เขายังรู้เลยว่าการเคลื่อนไหวของแขน มันสัมพันธ์กับความเร็วในการวิ่ง โอเคครับ ทฤษฎีพอประมาณแล้ว เรามาเข้าสู่ภาคปฏิบัติกันดีกว่า กับ สี่ ท่าฝึกง่ายๆ ที่จะช่วยให้การแกว่งแขนของเราเป๊ะขึ้นเยอะเลย เราจะมาค่อยๆ ไล่ไปทีละส่วนเลยนะครับ มีแค่ สี่ อย่างที่ต้องจำ ตั้งแต่หัวไหล่ ข้อศอก ทิศทาง แล้วก็มือครับ ง่ายๆ แค่นี้เลย มาเริ่มกันที่อย่างแรกที่ง่ายที่สุดเลยนะครับ คือการผ่อนคลายหัวไหล่ นักวิ่งหลายคนเนี่ยไม่รู้ตัวว่าวิ่งไปเกร็งไป ยกไหล่สูงขึ้นมาไกลๆหู ซึ่งมันเปลืองพลังงานมากครับ ทริคง่ายๆเลยนะ ก่อนจะเริ่มวิ่ง หายใจเข้าลึกๆ และพอหายใจออก ก็แค่ปล่อยไหล่ให้มันทิ้งตัวลงมาสบายๆ แค่นั้นเลยครับ ต่อมาคือเรื่องของข้อศอกครับ พยายามงอข้อศอกให้ได้มุมประมาณ เก้าสิบ องศา หรืออาจจะเปิดได้ถึง หนึ่งร้อยสิบ องศาก็ได้ ที่ต้องทำแบบนี้ก็เพื่อรักษาการเคลื่อนไหวให้มันกระชับ และมีประสิทธิภาพครับ ข้อผิดพลาดที่เจอบ่อยๆ เลย คือเหยียดแขนตรง แล้วแกว่งเป็นกังหันลม อันนั้นจะทำให้ตัวบิดไปมาแล้วก็เสียแรงเปล่าครับ ข้อที่ สาม คือทิศทางครับจำง่ายๆเลย คือการแกว่งแขนของเราควรจะเหมือนการเคลื่อนที่ของลูกสูบ คือดันไปข้างหน้า แล้วก็ดึงกลับมาข้างหลังตรงๆเลย ไม่ต้องแกว่งตัดเข้าหาลำตัวนะครับ เพราะนั่นจะทำให้ตัวบิดเหมือนกัน ให้เราโฟกัสไปที่การดึงมือไปด้านหลัง ให้ผ่านสะโพกไปเลย นั่นแหละครับ คือแรงส่งที่ถูกต้อง และสุดท้ายเลยครับ เรื่องของมือ อันนี้หลายคนมองข้ามไปเลยนะ คือเราต้องปล่อยมือให้สบายๆ ไม่ต้องเกร็งไม่ต้องกำหมัดแน่น ๆ นะครับ เขามีทริคให้จำง่าย ๆ เลยคือ ให้ลองนึกภาพว่าเรากำลังถือแผ่นมันฝรั่งทอดบางๆ หรือว่าถือไข่ดิบไว้อยู่ คือแค่ประคองไว้ไม่ให้มันแตกแค่นั้นพอเลยครับ เพราะถ้าเรากำหมัดแน่นปุ๊บนะ ความตึงเครียดมันจะไล่ขึ้นมาทั้งแขนเลย เปลืองแรงโดยใช่เหตุครับ เอาล่ะ แล้วถ้าเกิดเราเริ่มเหนื่อยเริ่มล้าขึ้นมาล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น บอกเลยครับว่า นี่คือช่วงเวลาที่แขนของเราจะกลายร่างเป็นฮีโร่เลยล่ะ มีงานวิจัยที่น่าสนใจมากครับ เขาไปศึกษาในนักวิ่งระยะ สี่ร้อย เมตร ซึ่งเป็นระยะที่โหดมากๆ แล้วก็เจอการปรับตัวของร่างกายที่น่าทึ่งสุดๆ เวลาที่นักวิ่งเริ่มเหนื่อย ลองดูกราฟ สอง อันนี้นะครับ จะเห็นเลยว่าพอขาของนักวิ่งเริ่มล้า วงสวิงของขามันก็แคบลงใช่ไหมครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ร่างกายเราฉลาดมาก มันสั่งให้เราเพิ่มองศาการแกว่งแขนให้กว้างขึ้น โดยอัตโนมัติเลย เพื่อมาชดเชยแรงจากขาที่หายไป และดูตัวเลขสิครับ มันชัดเจนมากจริง ๆ องศาการก้าวขาลดลงไปเกือบครึ่งหนึ่งเลย คือ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์แต่ในทางกลับกัน องศาการแกว่งแขนกลับเพิ่มขึ้นมาตั้ง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์โห เยอะมาก หัวใจของเรื่องนี้ก็คือ พอขาเราเริ่มล้า การที่เราเร่งการแกว่งแขนให้แรงขึ้นเนี่ย มันจะช่วยประคองรอบขาและความเร็วของเราไม่ให้ตกลงไปมากนั่นเองครับ พูดง่ายๆก็คือแขนมาช่วยพยุงขาตอนที่เราใกล้จะหมดแรงแล้ว เอาละครับ เรามาสรุปประเด็นสำคัญทั้งหมดที่เราคุยกันมาในวันนี้กันดีกว่า สรุปก็คือถ้าอยากวิ่งให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ต้องจำไว้เสมอว่าการวิ่งเป็นการทำงานร่วมกันของทั้งร่างกายนะ ไม่ใช่แค่ขาอย่างเดียว และแขนของเราเนี่ยมีบทบาทสำคัญมากๆ ทั้งในการประหยัดพลังงาน และการรักษาความเร็ว โดยเฉพาะช่วงท้ายๆที่เราเริ่มล้าแล้ว ทีนี้ก็เหลือแค่ลองเอา สี่ ข้อที่ว่าไปปรับใช้ในการวิ่งครั้งต่อไปดูนะครับ แล้วมาดูกันว่า แค่การปรับเรื่องแขนง่าย ๆ แค่นี้ จะช่วยปลดล็อกศักยภาพการวิ่งของเราไปได้อีกไกลแค่ไหน ลองดูครับ